คลิปนี้มาเปรียบเทียบกันแบบชัดๆเลยดีกว่าค่ะ ว่าขุยมะพร้าวกับพีทมอสเหมือนหรือต่างกันอย่างไรค่ะ สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับ GROWCERY อีกแล้วนะคะ วันนี้ GROWCERY นะคะมีความรู้ดีๆที่จะมาแนะนำให้กับท่านผู้ชมกันนะคะ เป็นความรู้เกี่ยวกับขุยมะพร้าวแล้วก็พีทมอสนั่นเองค่ะ ขุยมะพร้าวกับพีทมอสนะคะ ก็ถือว่าเป็นวัสดุปลูกนะคะ ที่เป็นส่วนประกอบที่ทำให้ต้นไม้ของคุณหรือว่าต้นพืชของคุณนะคะ เจริญเติบโตนั่นเองนะคะ เรามาดูความเหมือนกันของขุยมะพร้าวแล้วก็พีทมอสกันก่อนเลยนะคะ อย่างแรกเลยที่เหมือนกันนะคะ ก็คือสามารถช่วยเพิ่มจุลินทรีย์ในดินให้กับต้นพืชหรือว่าต้นไม้ของคุณนั่นเองค่ะ อย่างที่สองนะคะก็คือจะช่วยในการอุ้มน้ำนั่นเอง และอย่างสุดท้ายนะคะ อย่างที่สามนะคะที่เหมือนกันเลยก็คือสามารถนะคะช่วยให้รากของต้นพืชหรือว่าต้นไม้ของคุณนะคะ เจริญเติบโตได้ดีนั่นเองค่ะเรามาเริ่มกันที่ข้อมูลของขุยมะพร้าวกันก่อนเลยนะคะสำหรับขุยมะพร้าวนะคะ จะมีค่า พี เอช นะคะอยู่ที่ประมาณ หกจุดห้า ถึง เจ็ด นั่นเองนะคะ ซึ่งเรานะคะสามารถหาซื้อได้ตามร้านค้าทั่วไปกันเลยนะคะ แล้วก็ก่อนที่คุณจะใช้งานขุยมะพร้าวเป็นวัสดุปลูกนะคะ แนะนำให้ล้างทำความสะอาดนะคะ เพื่อที่จะให้ขุยมะพร้าวเนี่ยค่ะคลายตัวและที่สำคัญเลยนะคะ เพื่อล้างทำความสะอาดสารแทนนินนะคะออก ซึ่งสารตัวนี้นะคะจะเป็นอันตรายต่อการงอกของพืชนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะเรามาดูข้อมูลของพีทมอสกันดีกว่านะคะสำหรับพีทมอสนะคะจะมีค่า พี เอช นะคะอยู่ที่ประมาณ ห้าจุดห้า ถึง หก นั่นเอง ซึ่งถือว่าเป็นกลางนะคะ ก็ประกอบไปด้วย white peat แล้วก็ black peat นะคะ ซึ่งเนื้อดินเนี่ยนะคะจะร่วนโปร่งนะคะ แล้วก็น้ำหนักเบานั่นเองค่ะ เข้าใจลักษณะของทั้งคู่กันแล้วนะคะ ต่อไปเรามาดูข้อดีข้อเสียของขุยมะพร้าวแล้วก็พีทมอสกันดีกว่าค่ะค่ะเรามาดูข้อดีข้อเสียของขุยมะพร้าวกันดีกว่าค่ะ ข้อดีของขุยมะพร้าวนะคะ อย่างแรกเลยนะคะ ก็คือจะช่วยในการเพิ่มออกซิเจน แล้วก็รักษาฟอสฟอรัส ซึ่งจะทำให้รากพืชนะคะ เจริญเติบโตได้ดีนั่นเอง อย่างที่สองนะคะที่สำคัญเลยนะคะ ก็คือขุยมะพร้าวนะคะ จะเป็นวัสดุที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมนะคะ เพราะเป็นวัสดุที่ทำจากธรรมชาติ และก็สามารถนำกลับมาใช้ใหม่ได้ด้วยนะคะ และข้อที่สามนะคะก็คือ ลดอัตราการเกิดโรคและแมลงนั่นเองนะคะ ขุยมะพร้าวที่สะอาดนะคะ แล้วก็ถ่ายเทน้ำและอากาศได้ดีนะคะ จะช่วยลดอัตราการเกิดโรคและแมลงกับต้นพืชของคุณนั่นเอง แต่ขุยมะพร้าวนะคะ ก็ยังมีข้อเสียนะคะ ข้อเสียที่สำคัญเลยก็คือขุยมะพร้าวที่ไม่สะอาดนะคะ หรือว่าไม่ทราบแหล่งที่มาของขุยมะพร้าวเนี่ยก็อาจจะเป็นตัวเหตุที่ทำให้เกิดโรคและแมลง ซึ่งจะเป็นอันตรายต่อต้นพืชของคุณได้นั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะเรามาดูข้อดีข้อเสียของพีทมอสกันดีกว่าค่ะสำหรับข้อดีของพีทมอสข้อที่หนึ่งเลยนะคะก็คือจะช่วยปรับปรุงคุณภาพของดินนะคะโดยการที่ตัวพีทมอสนะคะจะเก็บรักษาจุลินทรีย์ที่มีประโยชน์นะคะไว้กับดินนะคะส่วนข้อที่สองนะคะก็จะเป็นในส่วนของการที่พีทมอสเนี่ยค่ะเป็นวัสดุเพาะที่สะอาดนะคะปราศจากเชื้อโรคก็คือลดการเกิดโรคและแมลงได้แน่นอนค่ะข้อที่สามนะคะก็คือจะช่วยในการ ปรับปรุงคุณภาพของดินนะคะโดยที่รักษาความเป็นกรดของดินไว้นั่นเองนะคะและข้อสี่นะคะตัวพีทมอสตัวนี้ค่ะจะมีประสิทธิภาพในการอุ้มน้ำได้อย่างดีลดความถี่ในการรดน้ำต้นไม้หรือว่าต้นพืชของคุณได้อย่างแน่นอนค่ะส่วนข้อเสียของพีทมอสนะคะที่สำคัญเลยด้วยตัวพีทมอสนะคะที่อุ้มน้ำได้ดีนะคะอาจจะบีบตัวเป็นก้อนนะคะหรืออัดเป็นก้อนนะคะแล้วดันอากาศออกทำให้รากพืชหรือว่าต้นพืชของคุณเนี่ยเกิดโรครากเน่าหรือขาดอากาศได้นั่นเองค่ะ ค่ะเรามาดูตัวขุยมะพร้าวกับพีทมอสกันดีกว่าค่ะสำหรับพีทมอสนะคะจะเป็นนะคะวัสดุเพาะที่ประกอบไปด้วย black peat แล้วก็ white peat นั่นเองค่ะซึ่งจะเป็นสีน้ำตาลเข้มๆแบบนี้นั่นเองนะคะส่วนขุยมะพร้าวนะคะจะเป็นเนื้อละเอียดสีน้ำตาลอ่อนแบบนี้เลยนะคะซึ่งจะเป็นในส่วนของตัวกาบมะพร้าวที่เอามาสับละเอียดนั่นเองค่ะ และนี่นะคะก็คือขุยมะพร้าวนะคะแล้วก็พีทมอสที่ผ่านการแช่น้ำนะคะในปริมาณน้ำที่เท่ากันนะคะแล้วก็ในเวลาเดียวกันด้วยนะก็ลองสังเกตดูนะคะจะเห็นได้ว่าสีของพีทมอสแล้วก็ขุยมะพร้าวนะคะจะมีสีเข้มขึ้นนั่นเองนะคะ เราลองมาบีบนะคะในส่วนของขุยมะพร้าวแล้วก็พีทมอสกันดีกว่าค่ะว่าแบบไหนนะคะจะอัดเป็นก้อนได้มากกว่ากันนะลองบีบในปริมาณแรงที่เท่ากันนะคะก็จะเห็นได้ว่าเนาะตัวพีทมอสเนี่ยอัดเป็นก้อนได้ดีกว่านะคะแล้วก็ดูปริมาณน้ำที่ออกนะคะบีบเลยจะเห็นได้ว่าตัวพีทมอสนะคะมีปริมาณน้ำที่ออกมาเยอะกว่านั่นก็แสดงว่าพีทมอสเนี่ยจะอุ้มน้ำได้ดีกว่าขุยมะพร้าวนั่นเองค่ะ และนี่นะคะก็คือคุณลักษณะข้อดีข้อเสียของพีทมอสและขุยมะพร้าวนั่นเองค่ะโดยดูรวมๆแล้วนะคะพีทมอสกับขุยมะพร้าวนั้นแทบไม่ต่างกันเลยแต่ถ้าสังเกตดีๆแล้วพีทมอสกับขุยมะพร้าวมีความแตกต่างกันอยู่ค่ะทั้งนี้นะคะก็ขึ้นอยู่กับความเหมาะสมในการใช้งานของผู้ปลูกและก็ชนิดของต้นพืชนั่นเองค่ะสำหรับผู้ชมท่านไหนนะคะที่สนใจนะคะในส่วนของขุยมะพร้าวและพีทมอสนะคะ GROWCERY มีสินค้าสองชิ้นนี้วางจำหน่ายอยู่นะคะสามารถสั่งซื้อตามลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะสำหรับผู้ชมท่านไหนนะคะที่ชื่นชอบคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมกดกระดิ่งกดไลค์กด Subscribe ให้กับ GROWCERY ด้วยนะคะเพื่อคุณจะไม่พลาดความรู้ดีๆที่ GROWCERY นำมาฝากนั่นเองค่ะและนี่นะคะที่ขึ้นอยู่ทางด้านซ้ายมือนี้ก็เป็นช่องทางการติดต่อช่องทางอื่นๆของ GROWCERY นั่นเองนะคะก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะหญิง GROWCERY ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะพบกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ